เอ้ยเพื่อนอย่าช่วยเว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ช่วยเว้ยนี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิ สองสาวอ่ะลุมกระทืบอ่ะนี่ไง ไปขึ้นรถเพื่อน ไปลูก สุดยอด
No way.
เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่พบเกม State of Decay นะฮะโอ้โหตอนนี้คือรถผมจะระเบิดเลยนะลงก่อนเลยโอ้โห <laughs> ผมกำลังตามหา บ้านแดงอยู่นะฮะโอ้โหดู สภาพดูไม่ได้เลย แหมเปิดคลิปอย่างไวผมกำลังขับรถตามหาบ้านแดงอยู่เลย
Damn, too loud.
โอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวเรา ผมก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะผม แต่ว่าตอนนี้คือผมต้องเตรียมเพิ่มนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ระหว่างนี้ผมก็ต้องหานะผมเดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนแล้วกันนะตรงนี้
Why not? I'll do it.
แล้วก็จะดูด้วยนะว่าตรงไหนมันเป็นพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะผมมันจะมีพื้นที่อยู่นะผมก็ขับรถล่อนๆหาไปในพื้นที่หลายๆที่แล้ว ก็ไม่เจอตรงนี้ก็ไม่ใช่นะผม โอเคผมก็งงอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูจากทรงแล้วยังไม่เห็นเลยนะครับผม มันต้องมีอยู่แล้วนะฮะมันไม่มีไม่ได้หรอกครับผมบ้านแดงเนี่ย เพราะว่าเป็นหลังสุดท้ายนะผมหลังที่34นะครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ โอเคไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอนะฮะ อย่าเอาไปซ่อมรถก่อน
Damn, too loud.
รถแม่งจะพังไอ้พังไปแล้วดิไม่ต้องจะพังโอ้โหประตูนี่กระเด็นกระดอน <laughs> ระเบิดกระเด็นกลองข้างหน้ากันหมดเลย อ้าวประตูหายไปเฉยเลยครับผมเหมือนเด้งคืนอัตโนมัติ งงแป๊บ ป่ะเดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนดีกว่านะฮะ โรเดอร์ แม่ ไม่เห็นนะถ้าเห็นที่ผมชนไปแล้วนะเอ้ยไม่ใช่มันคงจะวิ่งชนรถผมแล้ว ไหนครับพี่ ไหนหลังสุดท้าย พี่ซ่อนไว้ที่ไหน
Hey, I'm right here.
จงบอกผมมา
Sure thing.
โอเคให้เราพาไปไหนวะ นะ
I'm right behind you.
เอาออกไม่ได้ตรงนี้ อะไรจัดการเลยเพื่อนขอเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะ
It sucks that we can't enjoy these quiet moments anymore.
อี ของดีแบบนี้ต้องหา
Good enough.
ไม่มีว่ะเฮ้ยเปิดประตูทำหาอะไร จัดการกับมันปฏิ
Oh, loose again.
จู่ๆก็เปิดประตูเฉย ระเบิดไฟโอ้โห ไปแล้วโว้ย ผู้หญิงคนนี้เจองานหนักตลอดเลย ดีนะ หลบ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 โอ้โหหลบไม่ทัน เมื่อกี้ผมกดหลบแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว เจ็บหนักเลยทีนี้ โอ้โห ไอ้เพื่อนอย่าช่วยเว้ย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะช่วยเว้ยนี่อ่ะนี่อ่ะเอาดิเอาดิ สองสาวอ่ะลุมกระทืบอ่ะนี่ไง มาขึ้นรถเพื่อน ไปลูก เออสุด ยอด
Oh no, no way am I catching this blood plague bullshit.
แค่เนี้ย
Yeah, that's the place I'm looking for.
We've got zombies around. Stay alert.
นะเดินมาแค่เนี้ย โอ้โหซอมบี้พึบเลย แค่เดินมาใกล้ๆอะเนี่ย เข้าทางปกติครับผม
Locked up tight.
ต้องกระแทกแล้วเฮ้ยโอ้โห เปิดมาเจอแจ็คพอตลงไปโอ้โห แม่งเอ้ย ไหนวะ ลงไป กินยาละ ลงไปโอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวระเบิดไฟเล็กอยู่ไหน โอเคออกมาดิ ออกมาเต้ออกมาเต้ อะไรอะไรอะไร จะวิ่งมาทำไม ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ อะไรอุ๊ยอุ๊ยตบโดนเฉย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้ ทำอะไรวะ หาของเหรอ ให้หาไอ้นี่นะผมเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห แป๊บนึงนะ เหมือนให้หาทรัพยากรนะฮะ เป็นเหล็กนะผม
I can work with this.
อ๋อเป็น ยาไม่ใช่เออเนี่ยเจอละ
Hey, I found it.
เอาไปเล
Please take this.
ย
You definitely earned it. I can't offer you much, but it's better than nothing.
แลกกับ น้ำมันนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปเว้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล แม่งเอ้ยจะขายของก็หน่อย ทิ้งเลยไม่ต้องขายละ <laughs> โดนเต็มๆเลยนะผม เฮ้ยตรงนี้มีของเว้ย เฮ้ยดูดิเผื่อมีของดี โอ้โหของดีก็แย่ละ โอเคมีของขี้เกียจปีนขึ้นข้างบนนะขี้ เกียจปีน
Now that's heavy.
เดี๋ยวเก็บของมาหน่อยแล้วกันนี่เก็บไป ขี้เกียจปีนขึ้นข้างบนนะ quest ต่อไปนะผมก็เป็น quest ของ คนนี้นะที่อยู่บ้านหลังนี้เลยด้านล่าง
Don't do anything stupid before I get there.
ไป ไกลมากนะผม
You gotta move fast on this one.
Let's go ลุยต่อนะฮะ ไปแล้วจ้าโอเคมาตรงนี้เลยนะ ไหนวะ ตรงนี้เลย ซอมบี้นี่ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ
Is anybody alive in here?
ให้เราไปทำอะไรวะอ๋อไปคุยกับคนพวกนี้เหรอ ว่าไงเพื่อน
Any chance you just called us on the radio for help?
มีอะไรให้ช่วยเหลือ มีอาหารขายนะ
Not me. I got no clue.
โอเครับมือกับไปแล้ว วะ
I don't get it. What the fuck just happened?
เรียบร้อยนะคุยกัน
It's a damn shame.
I don't get it. What the fuck just happened?
จากหลัง หักหลังแล้วปะเนี่ย
Headed back, and yes, I promise I'll be careful.
ฮะจากหลังกูปะเนี่ย เฮ้ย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  ท่าทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Hello there. You can come inside if you want.
เฮ้ย ท่าทีไม่ค่อยดีนะเว้ยพวกเองเนี่ย เหมือนไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยนะ
What's cooking?
Let's make a deal.
Yeah, all right.
ท่าทีไม่ค่อยดีเลยคนพวกนี้ <laughs> จู่ๆก็ไม่เป็นมิตร ทั้งนั้น ดื้อๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองหาบ้านแป๊บนะครับเพื่อนๆ โอ้โหแค่ดูแมปแป๊บเดียวนะฮะ อะไรวะเนี่ย แล้วก็เปิดเวทีคอนเสิร์ต โอ้โห เพราะว่ามันมีซอมบี้ตัวเล็กตัวหนึ่งของผมที่มันตะโกนนะ
Getting low on that.
รอไม่เข้ามานะฮะ การเลย เพื่อน
If that feral tackles me, I'm toast.
จัดการกันเองนะเว้ย กูไม่เกี่ยว ไปแล้วจ้า เดินเลาะเดี่ยว เดินเลาะเดี่ยวไปคนเดียว <laughs> เอาดิดิ โอ้โหทำไมพวกนี้มันก็ไม่สนใจนะ เอาใส่เราต้องล่อไปเองว่ะ มาให้หมดมาให้หมดเร็วเร็วเร็ว
Kill it. For real.
เร็วโว้ย ล่อมาให้หมด จัดการเลยเฮ้ย เอาเลยเพื่อน โอ้โหแม่งโหดแบบบ้านหลังนี้แม่งโหดจริง อุ้ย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  อุ้ยจัดการเลยเพื่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายโดนละ โดนละ โดนละเพื่อนโอ้โห เวนตะไลละ โอ้ยติดเชื้อเลย ดีเอายามา เราไป มาเลย ดีนะเอายามา เฮ้ยขึ้นรถดิแม่งเอ้ย นี่อ่ะเพื่อนมันขัดจังหวะให้กำลังโอเคเลย โอ้โหหาอะไรวะเนี่ย นี่แค่หาบ้านเฉยๆเนี่ย <laughs> มันมากระทืบเราขนาดนี้เลยแค่หาบ้านแดงก็ได้ มันไปละ ไปโว้จัดการมันเลยเพื่อน กระทืบมัน เร็วเข้า กระทืบมันกันเลยเอ้ยกระทืบมันกันเลย <laughs> <laughs> พวกนี้บอกโอ้โหมึงนี่หาปัญหาให้กูเลยตะพืดเลยนะเพื่อนประมาณนี้ กระนำเลย แม่นก็ให้มันรู้ไป โอ้ยแม่งโจมตีเร็วตลอดเลย โจมตีก่อนตลอดเลยนะ มันเป็นยังไง โอเค หาต่อนะฮะ โอ้โหพอมาถึงบ้านซอมบี้มันก็เต็มไปหมด <laughs> มาเลยเพื่อนกระทืบมัน โอ้จะไปเหลืออะไรครับผมเพื่อนเราไม่จัดการกันหมดนะ
Hanging around every which way.
ดู โอ้โหไล่กระทืบไล่ฟันกันให้ยับเลย ดิเอาดิโอ้โหจะไปเหลืออะไรโอ้โหโดดมากระเด็นกระดอนกันโอ้โห นี่ไง เกลี้ยงนะผมจะไปเหลืออะไรครับยังโหด <laughs> โอเค กระสุนเรามี23โอเคเอามาครับผม ยานะผมตอนนี้เกลี้ยงเลย พก มา
I have some news to share.
เอาเฮ้ย มันจะเปิดประตูสวนกันอีก โอเคไม่เป็นไรนะมี quest ต่อไปนะผมก็คือตรงนี้นะ เป็น trader นะผมน่าจะเป็น trader อะไรทุกอย่าง rare item ผมไม่รู้ รู้สึกว่าจะเห็น boulder นะ อยู่บริเวณบ้านเนี่ยแหละ นู่น นี่ไงยิงซะ ปิดฉากไปเลย เดี๋ยวเราไปหาของก่อนละกันนะฮะฆ่าเวลานิดนึงนะผมเพื่อที่จะให้ ไอ้เจ้านี่นะผมใกล้จะหมดเวลาแล้วรอเวลาโคตรนานชั่วโมงนึง กว่ามันจะเสร็จ ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันผมกลัวว่ามันจะมืดนะฮะ หาไปเรื่อยเผื่อโชคดีเจอบ้านแดงครับผมหาไม่เจอแล้วนะ ในแมปอะผมเหมือนนะผมไปทุกที่แล้วอะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะบั๊กหรือยังไงไม่แน่ใจนะฮะ ลองสแกนหาแล้วกันนะครับตอนนี้ ตรงนี้สองที่นี้ ไม่ต้องลงหาของว่ะ
Is anybody alive in here?
ไม่มีนะตรงนี้
I'm calling it.
วิ่งไป เอาละเจอละ
That's nice.
ลงไปโอ้โหระเบิดไฟ
Ish.
ลงไปแน่ ระเบิดไฟ มา
Not gonna fit.
เฮ้ยชิบหายแล้วกดผิด ทิ้งของไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งน็อตเว้ย <laughs> ทิ้งน็อตแป๊บ เดี๋ยวไปเก็บระเบิดไฟก่อน <laughs> ไม่ได้เก็บระเบิดไฟ ตรงนี้มีของด้วยนะเนี่ย นี่
You in here?
ไม่ใช่พื้นที่นี้ โอเคดูดิ
This one's done. Let's move on.
มีกระสุนนี่นะ ไม่ใช่ของที่เราต้องการเราต้องการระเบิดไฟนะ เก็บไม่ได้ผมตอนนี้ของแน่นมาก
No room.
โอเค ไป
This is the best little community in the whole messed up world.
แม่งเอ้ยซอมบี้ก็พึบเลย
Thanks.
ไป <laughs> วิ่งล่อก่อนวิ่งล่อก่อน
I can't keep this up.
รอมันออกมาตรงนี้ก่อน เฮ้ยเสียงเปโลเปล่าวะ เสียงแม่งคุ้นที่เป่งไง ไป เร็วเข้าเร็วเข้าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โห แม่งเอ้ยเยอะที่เป่ง พังรถ ว่าแล้ว ว่าเสียงเฟโล รีบขึ้นให้ไวเลยเนี่ย <laughs> มาตรงนี้ที่เดิมนะผมแหม ไหน มันมีอะไรในนี้ ว่าไงครับคุณ พี่
Hey there, business partner.
Okay, I guess so.
โอ้โหมี Barrett แบบรัวนะครับผม มี mod ด้วยแล้วก็มี ที่อัปเกรดรถนะผม แหม Barrett อันนี้น่าซื้อมากนะฮะ ผมซื้อมาดีกว่าเผื่อแบบภารกิจสุดท้ายเงี้ย เราได้ไปเจอกับคนอะไรเงี้ยได้เอา Barrett จ่อกับบาลมานัดเดียวอยู่เลย ปิดวิญญาณเลยทีเดียว โอเคน่าซื้อมากกว่านะ ไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนเนี่ย
Let's make a deal.
เอามา Barrett สวยงามมาก <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็ใกล้จะซื้อได้นะผมตอนนี้นะ โอ้โหตรงนี้ก็ซอมบี้ก็เริ่มแบบเหมือนวันนี้เหมือนมีสัญชาตญาณน่ะ <laughs> จะเดินเข้ามาหาพื้นที่ที่มีคนอะไรประมาณนั้นนะ โอเคลงไปประจำการด้านล่างกันเลย แล้วซอมบี้ก็จะตีบ้านเราอีกนะฮะตอนนี้ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น โอเค สแกนหา
As long as even one of those damn plague hearts is left, I won't sleep well at night.
ขึ้นรถ ปะมาร์กไว้ บ้านเรายังไม่ลุยนะ แล้วค่อยไปลุยทีหลัง
Roger that. Red Talon will handle your request.
I'm getting to it.
ร อมันสแกนหาแมปโอเคเจอละ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้ทำไมเราหาไม่เจอ แหม หาตั้งนานโอเคหลังสุดท้ายแล้วนะผมตอนนี้ เราจะไปลุยกันนะผมก่อนที่จะกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราแวะเข้าบ้านก่อนดีไหม เอาแวะเข้าบ้านก่อนแป๊บนึง ให้มันไอ้นี่ก่อน
The infestations are getting out of hand.
โอเค เก็บ Barrett ไปก่อนดีกว่านะ
Time to fix that. Just remember, everyone fights.
ให้ซอมบี้ มาตีบ้านก่อน
No one quits.
เหมือนเรามีความรับผิดชอบสักหน่อย <laughs> แล้วก็ไปลุยต่อเนี่ย ไหนว่าพิกัดที่เรา mark ไว้ ไป ก่อนที่มันจะมืดค่ำเฮ้ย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 โอ้โหมันจะไปไงวะเนี่ย โอ้โหรถคันนี้มันปีนได้เว้ยมันโคตรดีอ่ะ แล้วกระบะคันนี้มันดีมากเลยนะเพื่อนๆ เอาง่ายคือตระกูลรถกระบะแบบเนี้ย ดีทุกคันแหละ เพราะว่ามันลุยพื้นที่แบบนี้ได้นะผมลุยหินลุยอะไรได้โอ้โห แล้วพี่จังด้วย โอเค เจอพิกัดแล้ว โอเค ที่ผ่านแล้วต้องขยับรถหน่อยแป๊บนึง แล้วต้องเล่นกับพี่จังกับน็อตด้วยนะ งานงอกแล้วเพื่อนๆ
Oh, I'm gonna fuck you up.
เอาละงานงอกแล้ว เอาดิ ระเบิดทีละลูก กด
That sure left a mark.
สวยงามมากอุ้ย สั่นสะเทือนสถานโลกา โอเค
Getting low on that.
อุ้ยเยอะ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  สั่นสะเทือนสถานโลกา กด
Hurting! Don't let up now!
ชิบหายแล้ว ลงไปโอ้โห สั่นสะเทือนสถานโลกา
Almost out.
เอาละ จับเกียร์มานะเว้ยโอ้โหเปโล เอาดิ สั่นสะเทือนสถานโลกา ลงไปชิบหายแล้วลงไป
Really hurting.
ลบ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 เอา ผมลืมกดอัดไว้ โทษทีนะเพื่อนๆ ผมไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้ผมกดอัดติดปะนะ เมื่อกี้จังหวะที่ผมคุยโทรศัพท์นะผมไม่แน่ใจนะว่ามัน จังหวะนั้นมันจะเข้าหรือเปล่านะถ้าเข้าไปก็โชคดีนะผมก็ตัดลงอย่างนั้นเลย <laughs> นาทีที่17นะฮะ เอาวะ ปึ๊บ ขอกลับพื้นที่ของเราก่อนดีกว่านะตอนนี้ แม่งไม่ไหวว่ะซอมบี้แม่งโหด คนนี้ก็ใกล้จะด้องแล้วด้วย เก็บของไปนะฮะ เก็บของที่ได้มา ไปพักผ่อนซะ
Come on, people, let's fight! If we have a choice.
สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะเพื่อน
How many people are crammed in here?
Too many, I think.
และซอมบี้จะตีบ้านซะด้วย เป็นไงบ้าง โอเค คนนี้คนเดียวนะที่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนะผม เอาละ มาละ โดนทีเกือบตาย งั้นก็ทำการรักษาเลยดีกว่าคนนี้
Oh boy, the Z's are swarming the base.
อย่างนี้ง่ายสุด แล้วก็เปลี่ยนตัวละครสักหน่อย มา เฟโลคัมมิ่งเหรอ เข้ามาก็เท่านั้นนะเพื่อนเด้ย เข้ามาก็โดนกระทืบอยู่ดี พวกเรามันโหดเว้ย ฝีมือพวก เองไม่ถึงขั้น
Is that it? Can't tell if there's another wave on the way.
ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านหลังที่เรา จัดการมันอยู่ตรงไหนวะ เอาแล้วอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะ น่าจะอยู่ตรงนี้
How many Z's can there be?
น่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม พื้นที่แถวๆนี้แหละ โอ้โหมันทีโคตรไกลเลยวะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูครับผม น่าจะอยู่บริเวณนั้นนะผมว่า ของเก็บไม่หมดเลยระเบิดอะไรเงี้ย เนี่ย
Keep it up! Let's win this one!
ผมจำได้ว่าต้องออกทางนี้นะ หลังนี้แหละ มีเฟโลป่าวะ หวังว่าจะไม่มีนะ
Somebody already hit this place.
มาเก็บของนะ ผม
Better move on.
เก็บปืนมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Keep it up! Let's win this one!
ไป กลับบ้านกันดีกว่านะผมเฟโลก็มานะตอนนี้ มาเหอะมาเหอะไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย
More of them on the way!
<laughs>
Lock and load!
ซอมบี้บุกบ้านแล้ว มันละโว้ยงานนี้ โอ้ยโว้ย เป็นไงเพื่อนๆอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีนะ
Keep it up! Let's win this one!
ที่เหลือก็แค่เคลียร์ซอมบี้นะผม step ง่ายๆนะก็คือเราเข้าไป mark แบบนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปทำภารกิจอะไรได้นะ แล้วก็ต้องกลับมานะผม โอเคเก็บของไปก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้ เคลียร์นะผม
Real? No time to celebrate.
ทีนี้ก็เรียบร้อยที่เหลือ ก็แค่รอทำ
Gotta get back to work.
quest นะผมแม่ สบายๆนะผม
Screamer spotted.
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ